สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกม Ragnarok V Returns นะครับหรือกำลังอยากจะเล่นนะ ผมมีเรื่องราวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกนะ ก่อนที่จะมีการอัปเดตใหญ่นะครับในครั้งที่2นะ ในรอบ1เดือนนะครับของเกม Ragnarok V Returns นะครับ เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆทุกคน จะต้องทำนะเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ อย่างมากนะกับเพื่อนๆเองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะว่า สิ่งอะไร นะครับสิ่งใดที่เราจะต้องทำก่อนอัปเดตนะวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ เราก็มาอยู่หน้า NPC แล้วนะครับ NPC นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ก่อนอัปเดตนะครับวันที่ 30 มิถุนายนนะเพราะว่า หลังจากที่ปิดปรับปรุงแล้วนะครับและเปิดขึ้นมาData ข้อมูลอะไรต่างๆมันจะมีปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับคือ ปรับให้แย่ลงนะขอย้ำว่าปรับให้แย่ลงดังนั้น เราจะต้องทำก่อนอัปเดตนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการ ผสมการ์ด
Crafting cards should always be done with care.
นะครับ combine card นั่นเองนะ
It was nice seeing you.
ก่อนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ฟังก์ชันการผสมการ์ดนะครับ การผสมการ์ดนั่นดีอย่างไรก็จะทำให้เพื่อนๆนะได้รับการ์ดระดับสูงนะครับ โดยผมจะแนะนำ สำคัญนะครับให้หาการ์ด สีเขียวนะครับ การ์ดสีเขียวก็คือการ์ด ระดับ magic นะครับเอามาเป็น ตัวผสมการ์ดนะ เพราะว่าเห็นแถวล่างไหมครับเนี่ย การ์ดที่เราจะได้การ์ดที่เรามีโอกาสจะผสมได้เนี่ย นะ ก็จะบอกว่าเป็นการ์ดที่มี ราคาแพงในตลาดณตอนนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าไม่อยากเสียใจก็ ก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนะ ก็รีบซื้อการ์ดในตลาดนะครับ เอามาผสมนะ เดี๋ยวผมก็ผสมเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ มาดูซิว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เอาใช้เป็นการ์ดหลักนะแล้วก็ ใส่การ์ดสีเขียวไป4ใบนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ 370,000 นะถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เมื่อได้การ์ดครบแล้วก็กด Combine นะครับ ถือว่าดวงไม่ดีนะ ดวงไม่ดีได้การ์ดราคาถูกนะครับเอาใหม่ เอาเป็นการ์ด main นะครับการ์ด main ก็จะเอาเป็น ในส่วนของเสื้อละกันนะ แล้วก็เอา อันนี้เป็นตัวผสม ก็กด Combine นะครับ นี่ก็จะได้การ์ดมานะอันนี้การ์ด Eclipse นะครับ เป็นไงบ้างครับกับ วิธีการผสมการ์ดนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ให้ เพื่อนๆรีบ นะทำการผสมการ์ด ก่อนอัปเดตวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ เพื่อไม่ให้เสีย สิทธิประโยชน์ที่ เพื่อนๆจะได้รับนะ เพราะว่าหลังอัปเดตไปเนี่ย นะก็ มันก็จะปรับ หลายๆอย่างนะครับ จะทำให้เพื่อนๆหลายคนเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะ ถ้าใครมีเงินนะครับมี มันนี่มากพอนะก็ ไปซื้อการ์ดมาผสมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับรอมีเงินเยอะๆก่อนค่อยมาผสมก็ได้นะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับรับฟังนะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ